สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับในช่องมงคลจักรวาลบารมีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ เป็นช่องทางการนำเสนอวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับ เป็นพระผง และก็เป็นเครื่องรางนะครับ วัตถุมงคลต่างๆที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ทำการปลุกเสกไว้นะครับ ตั้งแต่พระเกจิยุคใหม่ยุคปัจจุบันรวมถึงยุคกลางๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอเหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ เหรียญพลอากาศเอกกันต์พิมานทิพย์นะครับ มีการจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำเหรียญแรกนะครับที่ผมมีนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำเหรียญแรกแล้วก็เหรียญเดียวในสายของหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำเหรียญแรกนะครับที่ผมมีนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ก็มีความตั้งใจไว้นะครับว่าพระ พระเกจินะครับ พระเกจิครูบาอาจารย์ที่เรานับถือที่เราศรัทธานะครับ ก็อยากที่จะมีเหรียญเนื้อหลักๆ ก็คือเนื้อทองคำไว้สักเหรียญหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่เราว่าจะเลือกรุ่นไหน แล้วก็รุ่นที่ราคาที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็ สามารถเช่าเก็บหาได้นะครับ พลอากาศเอกกันต์พิมานทิพย์ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญของทหารอากาศนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เนื้อทองคำนะครับ เป็นลักษณะของเหรียญคล้ายๆกับหยดน้ำนะครับ คล้ายกับหยดน้ำก็มีโค้ดหนูอยู่นี้นะครับ ตอกตรงไหล่ ขวาหลวงปู่นะครับ ผิววันนะก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็ได้มาก็เลี่ยมพลาสติกเก็บไว้เลยนะครับ เลี่ยมรักษาผิวไว้นะครับ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านบนก็จะเป็นรูปตัวนะนะครับ ตัวนะนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปยันด้านบนนะครับ ก็คือยันสัพเพชนาสุขิตาหนตุนะครับ เป็นยันที่หลวงปู่เกษมท่านได้ บอกให้ใช้ในการภาวนาเพื่อแผ่เมตตานะครับ สัพเพชนาสุขิตาหนตุนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มียันนะสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีสัญลักษณ์ของของทหารอากาศนะครับ เป็นรูปของ คล้ายๆปีกนก แต่ว่าไม่ใช่ปีกนกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ในส่วนของทหารอากาศนะครับ แล้วก็มีดาวด้วยกันอยู่ทั้งหมด ห้า ห้า ดาวด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เลข สามสิบหก ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่มีการจัดสร้างแล้วก็ปลูกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านล่างก็เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ อันนี้คือด้านหลังเหรียญนะครับ ก็วรรณะของเนื้อทองคำก็จะอร่ามแบบนี้นะครับ เปล่งปลั่งนะครับ สีทองนะครับ สีสีสวยนะครับ ผมก็ได้มาเสร็จก็ เอ่อเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเก็บไว้นะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้ผมเคยชั่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด กรัมนี่นะครับ ผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนตอนที่ชั่งไว้ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ได้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็มีความใฝ่ฝันว่าวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาที่เรานับถือนะครับ ก็อยากจะได้เหรียญเนื้อทองคำสักเหรียญหนึ่งเก็บไว้นะครับ เป็นการสะสมเก็บไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือขอบของของเหรียญนะครับ ก็จะ ลักษณะประมาณนี้คือตอนนั้นช่างเลี่ยมเขาน่าจะ มีการเติมกาวเข้าไปด้วยครับ ก็เลย บางบางจังหวะก็จะมีเห็นเห็นรอยกาวอยู่ แล้วก็พลาสติกก็เริ่มกรอบแล้วครับ เพราะว่าเลี่ยมมานานแล้วนะครับ หลายปีแล้วนะครับ นี่นะครับ หลายปีนะครับ เริ่มที่จะกรอบเริ่มที่จะแตกแล้ว แต่ว่าความ วรรณะของผิวก็สมบูรณ์นะครับ สวยนะครับ เพียงแต่ว่า แขวนไปบ้างแล้วก็เก็บรักษาไว้ทำให้พลาสติกก็เริ่มเป็นรอยนะครับ มีการ สัมผัสนะครับ สัมผัสกับ เสื้อกับกระดุมบ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นรอยไปบ้างนะครับ แต่ว่าเหรียญภายในก็สภาพสวยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ สัพเพชนาสุขิตาหนตุนะครับ คำภาวนาแผ่เมตตานี้หลวงปู่ท่านก็บอกว่าให้ให้แผ่เมตตาได้นะครับ ก่อนไปทำงานก่อน จะ ทำกิจกรรมอะไรนะครับ ขับรถไปตรงไหนก็แผ่เมตตานะครับ สัพเพชนาสุขิตาหนตุ สิบสอง จบนะครับ นี่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ พลอากาศเอกกันต์พิมานทิพย์นะครับ เป็นคนจัดสร้าง เหรียญรุ่นนี้มีทั้งหมดอยู่สี่เนื้อด้วยกันนะครับ ก็จะมีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สี่เนื้อด้วยกันนะครับ เป็นเหรียญที่มีการ อยู่ในรายชื่อของการประกวดด้วยนะครับของสมาคม พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่ประกวด ในแต่ละรายการนะครับก็ก็จะมีรายการนี้บรรจุ ในการประกวดไปด้วยนะครับ อารามนะครับเปล่งปลั่งนะครับเนื้อทองคำ นี่นะครับ ก็จัดสร้างได้ก็คล้ายหลวงปู่เหมือนกันนะครับมีการจัดสร้างคล้าย ด้วยลักษณะของพลาสติกตัวนี้มันมันมีเป็นรอยนะครับก็เลยทำให้ เห็นได้ไม่ชัดนะครับเห็นได้ไม่ชัด เป็นรอยแต่ว่าก็พยายามที่จะ ซูมขยายให้ได้ให้ชัดนะครับ อันนี้คือลักษณะวรรณะของของเนื้อทองคำนะครับ นี่นะครับเป็น เหรียญเดียวนะครับเนื้อทองคำที่ผมมีอยู่นะครับที่ผมมีอยู่ของหลวงพ่อเกษมนะครับ สวยนะครับสภาพสวย ก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับตอนตอนนั้นก็ น่าจะอยู่ ไม่ถึง สามหมื่น นะครับแต่ว่าก็บูชามาหลายปีแล้วนะครับไม่ถึง สามหมื่น ก็คือถ้าคิดราคาทองคำตอนนี้ก็ สองหมื่น กว่าใช่ไหมครับก็ประมาณนั้น สองหมื่น กว่าแต่ว่า เราได้รูปของหลวงปู่นะครับที่เราศรัทธาก็เป็นเนื้อทองคำก็เป็น เป็นที่สุดของ ของวัตถุมงคลที่มีการจัดสร้างนะครับก็เป็นเนื้อทองคำก็ถือว่าเป็นเนื้อที่ที่ท็อปที่สุดแล้วครับก็ ก็ สะสมไว้นะครับสะสมเก็บไว้นะครับ นี่นะครับเนื้อทองคำ ส่วนเนื้ออื่นๆก็มีการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่นะครับก็เห็นอยู่ใน เว็บต่างๆหรือว่าในกลุ่มของหลวงพ่อนะครับก็มีการ แบ่งปันบูชากันนะครับสลับเปลี่ยน หมุนเวียนกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พระของหลวงปู่ หลังปีสามสิบนะครับหลังปีสาม สามกว่าขึ้นมาก็ มีการ เช่าซื้อนะครับเปลี่ยนมือกันอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ได้เฉพาะรุ่นที่ปีหนึ่งกว่านะครับปีหนึ่งกว่าก็เป็นเป็นรุ่นหลักๆนะครับแต่ว่าปีสามกว่าก็เป็นรุ่นที่นิยมเช่นกันนะครับเป็นรุ่นที่นิยมเช่นกัน วัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมก็มีการจัดสร้างค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาก็อยากที่จะสร้างนะครับสร้าง วัตถุมงคลที่ของครูบาอาจารย์ที่เรานับถือศรัทธาก็อยากจะมีการจัดสร้างไว้สักรุ่นหนึ่งสักเหรียญหนึ่งนะครับสักรุ่นหนึ่งในแต่ละส่วนนะครับก็ทำให้วัตถุมงคลมี ทำเนียบรุ่นที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับเลือกได้ว่าจะสะสมรุ่นไหนนะครับสะสมรุ่นไหนในส่วนของตัวผมเองก็ถ้าเป็นเหรียญที่หรือว่ารุ่นที่มีการ ผ่านพิธีปลุกเสกจาก จากหลวงพ่อหลวงปู่นะครับมีการ ขออนุญาตโดยที่หลวงปู่ท่านอนุญาตแล้วแล้วก็มีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกก็ ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับใช้ได้เหมือนกันหมดหลวงพ่อเกษมท่านก็เด่น น่าจะครบเครื่องนะครับเรื่องของทางด้านแคล้วคลาดนะครับคงกระพันก็มีเรื่องของประสบการณ์ต่างๆที่เล่า ตามเพจนะครับตามกลุ่มต่างๆนะครับประสบการณ์ของวัตถุมงคลนะครับ ก็ทั้งโชคลาภนะครับโชคลาภมหานิยมนะครับก็ มีเกือบจะครบเครื่องเลยครับก็สามารถที่จะเลือกสะสมได้นะครับ นี่นะครับเป็นพระเกจิพระอรหันต์อีกรูปหนึ่งนะครับที่ผมศรัทธานะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนั่นเองนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ ฝากกดแชร์นะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่แล้วก็ฝากแนะนำช่องไปด้วยนะครับก็จะ นำวิดีโอลงอยู่เรื่อยๆนะครับลงอยู่เรื่อยๆไม่ได้มีการแบ่งสายแบ่งพระเกจินะครับก็เป็นพระเกจิทั่วไปทั่วฟ้าเมืองไทยเลยที่ผมได้ ศึกษาประวัตินะครับแล้วก็มีความชื่นชอบนะครับมีความชื่นชอบมีความศรัทธาในองค์หลวงปู่หลวงพ่อก็สะสมนะครับเป็นการร่วมบุญด้วยทั้งที่ทันทันของตัวท่านแล้วก็ที่เราไม่ทันครับก็มีการเช่าสะสมนะครับแล้วก็จะนำมานำเสนอนะครับก็จะเป็นพระแท้นะครับพระแท้ที่ ตามมาตรฐานสากลนะครับที่มีการ เล่นหาเช่าบูชากันนะครับก็จะเน้นพระแท้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วก็พบเจอกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ